ดูดิมันมีหัวน้ำหวานไหม โอ้ สวัสดีครับวันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมา ล่ามิมนะฮะไปเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะลังใหญ่พอสมควรฮะ นี่ครับมิมขวางตะเวน <laughs> มันมุบมิบมุบมิบใหญ่เลยเพื่อนๆ เราต้องจุดคบเพลิงก่อน อันนี้มันขวางตะวันนะฮะมิมขวางตะวัน มันทำให้ เขาเรียกว่ามันมันมันจะดุ วันนี้เราไม่มีอุปกรณ์อะไรที่จะมาป้องกัน น้องๆหนูๆที่รับชมอยู่อย่าทำตามนะอันตราย ไฟดับซะแล้ว มันเหมือนจะล้างไปแล้วเนี่ยแต่มันมีหัวน้ำหวานหรือเปล่าดูก่อน เฮ้ยไม่ใช่มิมนะอันนี้ยุง อุ้ย ดูดิมันมีหัวน้ำหวานไหม โอ้ มันเริ่มล้างแล้วเพื่อนๆ เอ้หัวน้ำหวานน่าจะไม่มีแล้ว ดูก่อน โอ้โหน้ำหวานก็ไม่มี ปล่อยมันฮะงานนี้ ปล่อยมันไป เฮ้ยเดี๋ยว